สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ค่ะสถานการณ์น้ำนะคะของทางภาคใต้ของเรา ก็บางพื้นที่เกิดฝนตกหนักเกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎร แต่ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย ได้จัดกำลังพลลงพื้นที่ไปดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างเต็มขีดความสามารถค่ะ ในวันนี้นะคะพันเอกบรรณกรวงสุวรรณผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 43 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้นำกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วจำนวน 4 นาย ร่วมกับนางจริยาจันดำนายอำเภอศรีนครินทร์เข้าสำรวจพื้นที่และให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ตำบลชุมพล กรณีฝนตกหนักบริเวณเทือกเขาบรรทัดจนเกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎร และไหลผ่านถนนเพชรเกษมเป็นระยะทาง 200 เมตรทำให้เกิดการจราจรติดขัดและต้องใช้เส้นทางอย่างระมัดระวัง พร้อมกันนี้เจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 43 ได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจศรีนครินทร์ในการอำเภออำนวยความสะดวกนะคะเพื่อความปลอดภัยให้กับผู้ใช้เส้นทางดังกล่าวจนกระทั่งสถานการณ์น้ำคลี่คลายเข้าสู่สภาวะปกติกันในพื้นที่ตำบลชุมพลอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุงค่ะ ก็ยังคงต่อเนื่องอยู่ที่สำนักงานพัฒนาภาค 4 นะคะ ไปกันที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 46 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วจำนวน 12 นาย พร้อมรถยนต์บรรทุกขนาดเล็กและรถสัมภาระ 10 ล้อ เข้าให้การช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานี ร่วมกับอำเภอพระแสง กำนันผู้ใหญ่บ้านและผู้นำชุมชนดำเนินการมอบถุงยังชีพจำนวน 20 ชุดให้กับกำนันตำบลสินปุนเพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่ประสบอุทกภัยต่อไป เนื่องจากมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ตำบลสินปุนอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎรทั้งนี้หน่วยได้จัดชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและประสานหน่วยงานในพื้นที่ได้ตลอดเวลาการในพื้นที่หมู่ 3 บ้านบางไผ่ตำบลสินปุนอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานี นี่เป็นเพียงภารกิจส่วนหนึ่งในการลงพื้นที่ไปดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและก็บรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่ประสบกับปัญหาภัยพิบัติต่างๆนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและเดี๋ยวพบกันใหม่สวัสดีค่ะ